เพื่อที่ชีวิตของเราจะได้เชื่อฟังและอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าโอ้พระองค์เจ้าค่ะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักความเมตตาความกรุณาพระองค์เจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่คอยอยู่เคียงข้างเราไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอุปสรรคสิ่งใดพระองค์เจ้าค่ะพระองค์เข้ามาดูแลเข้ามาเติมเต็มพระองค์เจ้าค่ะสิ่งที่ขาดหายในชีวิตของเราโอ้พระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงนำพาพระองค์เจ้าในจิตวิญญาณของเราพระองค์เจ้าค่ะให้อยู่ในพระคุณความรักของพระเจ้าเสมอ ขอพระเจ้าเมตตาพระองค์เจ้าค่ะในเช้าวันนี้เราขอบคุณพระองค์ เราจึงสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ
ได้
อธิษฐานด้วยกันนะพี่น้องที่จะให้ชีวิตของเรามีพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราสะสมพระดำรัสของพระเจ้าเพื่อชีวิตของเราจะได้เรียนรู้จากพระองค์และเติบโตรับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าค่ะในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ท่ามกลางพวกเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะให้ชีวิตของเรามีพระวจนะของพระเจ้ามีพระคำของพระองค์ที่จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเราเพื่อชีวิตของเราเองจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้าเพื่อชีวิตของเราเองจะได้รับการดูแลที่มาจากพระองค์ให้พระคำของพระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเปลี่ยนจิตวิญญาณของเราพระองค์เจ้าค่ะให้อยู่ในทางของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าค่ะเราสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาชาราบาราบาราบายาราบาชาราบาราบาราบายาราชารา ฮาเลลูยาชาราบาราบาราบายาราบาชาราบาราบายาราบายาราบาชาราบาราบาราบาราฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาขอพระเจ้าทรงนำพระองค์เจ้าค่ะเพื่อที่จะเห็นพี่น้องพวกเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะได้เรียนรู้จากพระองค์และเติบโตขึ้นอยู่ในทางของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงนำพระองค์เจ้าค่ะในเวลานี้อธิษฐานเผื่อสำหรับพี่น้องฮิมกระบี่ทุกคนพระองค์เจ้าค่ะที่ทุกคนจะร่วมมือร่วมใจกันพระองค์เจ้าค่ะร่วมกันปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระองค์เจ้าค่ะไปในทิศทางเดียวกันไปในเป้าหมายเดียวกันไปใน นิมิตเดียวกันพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเราจะร่วมกันปฏิบัติรับใช้พระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าค่ะที่เห็นพี่น้องทุกคนได้เรียนรู้จักพระองค์และเติบโตขึ้นอยู่ในทางของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดพระองค์เจ้าค่ะที่จะเห็นความรักของพระเจ้าปกคลุมอยู่เหนือชีวิตของพี่น้องให้ความรักของพระเจ้าเป็นตัวนำในชีวิตของพวกเราพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะสามารถรักทุกคนได้ด้วยความรักของพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าค่ะในเช้าวันนี้เราจึงสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระองค์ในความรักความเมตตาของพระเจ้าโอ้พระองค์เจ้าค่ะเพราะเรามีความเชื่อเรามีความหวังใจในพระเจ้าในชีวิตของเราเสมอแต่ความรักของพระเจ้านั้นใหญ่ที่สุดพระองค์เจ้าค่ะเราจึงขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงโปรดเมตตาในพวกเราทุกคนเมื่อเราได้ดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าโอ้พระองค์เจ้าค่ะไม่มีสิ่งใดพระองค์เจ้าค่ะที่เรารู้ว่าจะไม่ ก้าวผ่านไปได้เราก้าวผ่านทุกอุปสรรคปัญหาไปได้นั้นโดยพระคุณความรักของพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระองค์เจ้าค่ะในเช้าวันนี้ ขอให้พระเกียรติพระสิริเป็นของพระองค์โอ้พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีมากมายโอ้พระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงนำในเวลานี้ที่เราจะนำจิตใจจิตวิญญาณของเราเข้ามาต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเพื่อที่เราจะนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงด้วยสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจของเราพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์ เราขอมอบวางภาระปัญหาทุกอย่างไว้กับพระเจ้า และนำจิตวิญญาณของเรามาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ขอพระเจ้าเมตตาแก่พวกเราทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมน
โหลโหล